สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พามา เฮ็ดกับข้าวจ้ามื้อนี้พา เฮ็ดหยังน้อจ้ามื้อนี้น้อมาเบิ่งกันจ้า นี่พามากินก้อยเนื้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิพาไปเฮ็ดกับข้าวกันเนาะจ้าเนาะมื้อนี้จ้า ค่ะก่อนเฮาสิไปเฮ็ดก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก่อนเด้อจ้า ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์จ้าพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ พี่น้องจ้านี่จ้าเนื้อของเฮาจ้าพี่น้อง อันนี้ก็สิเอาแต่ผ้าขี้ริ้วไอ้ขาวๆมาเนาะจ้าไอ้อีหยังก็ไอ้ดำๆบ่ได้เอามาจ้าอันนี้ก็สิเป็นเนื้อจ้าตับจ้า ถุงเลือดจ้า ซื้ออยู่ตลาดเนาะจ้าเนาะไอ้ของพวกนี้ล้างแล้วจ้าเพราะว่ากินสดบ่ได้เนาะจ้าเนาะช่วงนี้จ้าแล้วก็บ่ล้างก็บ่ปลอดภัยอีกจ้าพี่น้องเฮาก็ต้องล้างค่ะพี่น้อง ล้างเรียบร้อยล้างให้สะอาดจ้ามันสิเป็นจังไดก็ซ่างมันจ้าพี่น้องขอให้ล้างทำความสะอาดก่อนเนาะจ้าเนาะ ค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า นี่จ้าเนื้อของเฮาก็จะเป็นแบบนี้ล่ะจ้า
เพราะยังคอมพิวเตอร์แต่มันติดคนน่ะ นั่นน่ะติดทุกครั้งเลย โอ้ยดึงโลก
นี่จ้าหั่นแล้ว จ้ะ ซอยแล้วได้หลายอยู่จ้า พี่น้องจ้านี่จ้าเสร็จแล้วจ้า ซอยเรียบร้อยจ้าพี่น้อง ซอยเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาใส่เลือดกันก่อนจ้า พี่น้องจ้าอย่าด่ามาเด้อจ้า ซื้อมาจ้าพี่น้อง แต่ก็บ่ได้กินดิบดอกจ้าพี่น้องจ้า กินสุกค่ะ โอ้เพิ่นก็คือมัดอย่างหลายรอบเลย กินสุกค่ะพี่น้อง ไม่ได้กินดิบนะคะ อันนี้เลือดวัวจ้าใส่ลงไปจ้าพี่น้อง แต่ก่อนนี่ก็เฮ็ดกินบ่เป็นดอกจ้าพี่น้อง แต่ก่อนนี่กลับบ้านก็สิให้พ่อเฮ็ดสู่กินเนาะจ้ะให้พ่อให้พี่ให้ นี่ละจ้ะ วันนี้ก็ต้องเฮ็ดกินเองจ้ะ ทำกินเองบ้าง หัดทำบ้าง อยู่ไกลบ้านเนาะจ้าก็ต้อง ทำกินเองต้องเป็นทุกอย่าง อันนี้อีหยังมันดอกจ้ะเพียมันจ้ะ คันเว้าบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า บ่ใส่หลายจ้าพี่น้อง ใส่เกลือจ้า ใส่เกลือหลายจักหน่อยมันสิได้นัวจ้าบ่ต้องปรุงดู ใส่เลือดใส่อันนี้ลงไปแล้วก็ใส่เกลือจ้าพี่น้อง มันก็สิแข็งเนาะจ้ะ นี่ค่ะ ใส่ไว้จั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้องเฮาใส่เลือดใส่อันนี้ ใส่เกลือไปเนาะจ้าเดี๋ยวเฮาแช่ไว้แป๊บนึงจ้าพี่น้องเดี๋ยวเฮามาหั่นผักรอจ้า หั่นผัก มีต้นหอมเนาะจ้ะใบเลื่อยจ้ะ ผักชี นี่จ้าพี่น้องผักเฮาหั่นเรียบร้อยแล้วจ้าเดี๋ยวเฮามาปรุงเครื่องกันจ้า ปรุงเครื่องเลยจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆจ้าพี่น้อง ดูใกล้ๆ ใส่พริก ป่นเผ็ดๆ ผงนัวจ้า แล้วก็ข้าวคั่วจ้ะ คั่วหลายๆมันสิหอมๆจ้ะพี่น้อง อันนี้ดีงัวเฮาจ้ะพี่น้อง ขมๆ100ก็ได้หลายอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ ได้เยอะมากค่ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวก็ไปคั่วสุกเนาะจ้ะเนาะ ก็ไปทำกินสุกจ้ะ ไม่ได้กินดิบนะคะ เดี๋ยวเขาค่อยซิมนะจ้ะเนาะ เดี๋ยวผักเขาใส่ที่หลังจ้ะพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง ขัวเนื้อจ้ะ เราซอยเสร็จแล้วเราก็มาขัวเนาะจ้ะ ลาบเนื้อจ้า เดี๋ยวมันสุกเราค่อยซิมรสชาติกันเนาะจ้ะ สุกแล้วก็ชิม ก้อยเนื้อลาบเนื้อเฮาจ้ะ แบบหั่นจ้ะบ่แม่นแบบสับ เอิ้นสับสนกันเนาะจ้ะ นี่ก็ต้นหอมของเราจ้าที่หั่นแล้ว ใส่ลงไปจ้ะ เดี๋ยวเราก็มีพริกสดกินกับอีกเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า ลาบเนื้อของเราจ้ะ ก้อยเนื้อขมๆ ก้อยเนื้อขมๆจ้าพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งให้แหน่เด้อจ้า เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ ให้เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ